ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ นานมากที่ผมไม่ได้เอาเหรียญมาให้ท่านชมเนาะนะครับเป็นนานมากนะครับ ที่ผมเติบโตได้เพราะช่องนี้นะฮะเหรียญนะครับเหรียญร9นะครับรัชกาลที่9นะฮะท่านผู้ชมทุกท่านถ้าติดตามช่องผมนะฮะแต่ก่อนจะเป็นช่อง10ล้านนะครับ ถูกแฮ็ก ไป3เดือนนะฮะถูกแฮ็กจริงๆนะฮะถูกแฮ็กไป3เดือนนะฮะแล้วผมก็กู้คืนได้ ช่วงนี้ช่วงประมาณนั้นก็ทำให้คลิปต่างๆนะหายเกือบไปเยอะเลยนะครับตอนนี้นะครับ ผมลองคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปแรกนะครับต้อนรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังด้วยนะครับ หลายท่านที่ติดตามช่องผมนะครับ หลายคนบอกว่าทำไมไม่เอาคลิปพวกเหรียญต่างๆมาลงนะครับ จริงๆก็จะมีร้านนะฮะร้านหลายร้านก็เอาส่งมาเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้รับเนาะนะครับ แล้วเขาก็ยังไม่ให้โฆษณาด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำเนาะนะครับ แต่ผมไป เมื่อวันก่อนมั้งผมไป ตรงห้องคาราโอเกะนะครับผมมีเหรียญ10เอ๊ะผมสนใจว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญไหนที่ผมเคยทำหรือยังนะครับ ถ้าหลายๆคนเห็นก็จะเป็นเหรียญ10นะครับสองสีระลึกนะครับการประชุมสมาคมปกครองสูงสุดระหว่างประเทศครั้งที่ 9 เมื่อพ.ศ. 2550 วาระที่ 49 นะครับ UNC นะฮะวงเล็บ UNC นะครับ ลักษณะของเหรียญนะฮะก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทองราคา10 บาทนะครับไม่ขัดเงานะครับ วงขอบนอกมีเฟืองสลับ เรียบนะ ขนาดผ่าศูนย์กลางประมาณ26 มิลลิเมตรนะท่านผู้ฟังนะครับและท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ลวดลายของเหรียญนะ ลวดลายของเหรียญด้านหน้านะฮะด้านหน้ามีพระบรม รูปนะบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผืนนะครับ พระพักตร์ เบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์สากลนะครับในวง ขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทยโดยมีจุดนะฮะจุดคั่นระหว่างข้อความ ข้างบนกับข้างล่างนะครับ ส่วนด้านหลังนะเรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปสัญลักษณ์สมาคมศาลปกครองสูงสุดระหว่างประเทศ เบื้องบนรูปสัญลักษณ์ดังกล่าวมีรูปเครื่องหมายราชการของศาลปกครอง ด้านล่างนะครับเครื่องหมายราชการดังกล่าวมีข้อความว่า10 บาทนะครับด้านซ้ายมีข้อความว่า10 บาทนะฮะ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทนะเป็น10 บาทนะครับ BAHT นะครับเบื้องล่างรูปสัญลักษณ์นะครับมีข้อความว่า Bangkok Thailand 2000 007 นะครับเนี่ยนะฮะภายในนะครับวงขอบเบื้องล่างมีข้อความว่าการประชุมใหญ่สมาคมศาลปกครองสูงสุด ระหว่างประเทศครั้งที่ 9 นะครับวันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายน 2550 กรุงเทพนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการผลิตทั้งหมด3 ล้านเหรียญฮะอยู่กับผม1 ล้าน1 เหรียญ3 ล้านเหรียญไม่รู้ว่าอยู่กับใครมั่ง นะครับณปัจจุบันมีราคาไหมก็มีตั้งแต่60 บาท 70 100 กว่าบาทก็มีนะมีเหรียญนะฮะก็ลอง search ใน Google ดูนะครับราคาเหรียญก็ยังไม่แพงนะครับแต่ถ้าสะสมไว้ถ้าเหรียญไหนที่ ยังไม่เคยใช้เนี่ยน่าจะแพงนะครับอย่างต่ำก็อาจจะ อย่างสูงอาจจะถึง300 บาทเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาฝากคุณกันนะครับกับเหรียญ ประชุมใหญ่สมาคมศาลปกครองสูงสุด ระหว่างประเทศครั้งที่ 9 ปี 2550 ครับวันนี้สวัสดีครับ